น้อยน้อเอาอมันไปเยอะนุ้ยบอกขอบอกขอขอหนี่กำบบทุกคนเลยนั่นนี่จมจมจมคนจมจมเดีนจุจมดิให้ดิอ้ยีลตัวนี้งหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นี่ควเลยขึ้นมาขึ้นมาละอะไรงขึ้นมาเอ้านี่เดวนอ้หางเอิมชื้เน้ากาถือว่าพอคุมอยู่ทุกคนเลยพอได้กิน ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีมาทุกคนเด้อมันนี่ก็ออกมาหาเซอร์เบสกับเซอร์แกลอวเซอร์แกลอว์สามลางจริงๆแล้วก็มีห้าลางทุกคนเลยแต่เอามาเชิญสามลางมันนี่แล้วก็เอาเบสพร้อมเบสกับประมาณสามสิบกว่าลางนี่ละแล้วก็บเบสเบเก็งพร้อมนี่ติดตีสบายดีไหมสบายดีไปเอาไปด้ป่าบอลทุกคนนะโอ้ผายน้นอยๆนี่นก็ตัวนี้ ตอนนี้ก็มาหออนนองแล้วนี่ซีเชอนองนี้ประมาณจากหลงังคอหลังนึงคอเนาะหอยดีวนเลยนั่นนี่หอยเนา <c oughs> นะะหอยคมมาละที่เอามาแต่นองตะก้อนนะเฉพาะไม้หามันนั่นเ <c oughs> องเนาจนนอนขึ้นแล้วนะ <c oughs> ออาจิตทุกข์ซก่อนมาเลย พอมันแตะเลยนะคอยก็ไมีเคยเชื่อใช่ไหมแล้วเห็นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าเอาอันนั้นละเอาหอยเน่าแล้วกักระปูถ้าถือแท้นี่กระปูแดงจะบ่มีกระปูแดงทุกคนเนี่ยไม่ได้ไปหากระปูแดงมาเลยเอาอันนี้ละลองหมดก่อนนี่ขอโทษเด้อผู้เรากินข้าวอยู่กันนะฮะโอ้ เมนนีช้ชมว่าพเพลินเลยทุกคนเลย คมรอดนี้ทุกคนนะอคำพางหมดเลย <laughs> วันนี้ก็เรียบร้อยเชอกสามรางเท่านั้นทุกคนเลยเอามาเท่านี้นี่มาลุ้นมือเช้าพุ่งล่ะกะโลกะเอาวันนี้เชอรกะโลแล้วแล้วก็สิบหาเชอร์เบ็ดอนวันนี้เบ็ดกับสามสิบกว่ารางนี่ละแล้เบ็ดบวกเก่งผมนี่เชอร์เบ็ดก็เอาปลาน้อยได้เชอร์กับกุ้งเนาะเบิังเนาุนี้มันนั่นนี่ทุกคนเลยคอยไปซ้อนเอาปั่นเดียวเชอร์ได้บวกเก่งชีเชอร์ฟังนี้คอยชีเชอร์ฟังน้ำไปนี้ สำเร็จไปลางนึ่งน,นี่โอ้คืออยู่ทุกคนเลยเกงขนาดแถวนี้แถมแล้วยังเป็นป่าสลามอีกนี่ป่าหน่อยโตลงนำ้ำเลยอ๋อวันนี้ก็เเซาอเรียบร้อยทุกคนเลยปอ๊ปอดขาวๆอยู่เลย <laughs> ป้อมเบ็ดนะ

ได้เวลามาลุ้นทุกคนนะไปไปลุ้นน้ำเดียวว่าชุ่มคอยตะมานบอลนี่หอมเจ็ดปรอมแต่ละอันนะนี่ปรอมตัวนั้นได้เคยเดียวนะฮะนะฮะยามคนละฟังคือเก่ามาลุ้นน้ำเดียวน้ยได้ตัวนี้น้อย

ห้องไหนเป็นกันเลยแต่ยันห้องขวางที่นั่นห้องอันนี้ก็ทุกคนเลยแต่น่าจะรู้แล้วค่อยบึงนะเะ <c oughs> อืมโอ้ ยังอยู่ได้นุย้ยถึงถึงอยู่ว้าวาเพื่อนทุกคนเลยคว้าเพอฮัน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 นุย้ยขอขอขออย่าลูดแค่หน้ดูดเดือดเดียวจับมองเลยได้ giờ mình tụi con này ông ông ừ, ừ. này, ui nhảy tôm nhảy tôm thử nhanh thử nhanh nhảy vẫn cả thằng vươn tụi con này nè <laughs> <laughs> man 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 kinh cả này sai big lè tụi con này nè ui ah man man lè tụi con này, à, á, mán, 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 mán. này. บุมเมนโน่ได้ปลายอยู่ภายนน้ี้นะตัวน้องๆกันแรกเนาะประดุกบนตัวนั้นนะโอ้ <c oughs> นี่ทุกคนมา <c oughs> ไปบึงอันบุกเกงก่อนมานีบนอะไรใหญ่ชังเลยใช้ใช้ใชเออเอาบิเมนตัวคอยว้าวนี่ ngày thêm tất cả mọi người đấy, nhỏ in rùa, mắc này, nè, tụi na, thấy nón nón nè, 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 tụi này đó khăn mần bù rùa đấy, nãy bù lụt kiểu này nè, bù lụt này nè. อยู่ยาแบบนี้นะหู้ควายรุดระบบใจนะเด้อยังตีอยู่บ่ลุดละรุดละ <c oughs> ชนลายย่งในใะนแบบนี้นะอยู่ยาแบบนี้นะทำไมนั่นมันมักรุดเอาออ้าขนาดทุกคนเนี่ย mẹ, chôm mẹ chôm Hết chụp đi. Tụi nhanh nhỉ đi tụi con ơi. Chôm nó chôm chôm. Chôm nó ăn ăn. Nó nó chôm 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 chôm. Chôm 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 con. Chôm chôm. chôm. chôm, chôm. chôm, chôm. chôm, chôm. Hết, chụp. hết chụp đi, hết chụp đi. Ủa nhanh nhỉ lý tụi này. Nhanh qua tụi mới ký ni con ơi. Mà giờ chắp em nó mới. Lu đấy chắp em nó này. Hết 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 xài nhà luôn. Mà lùng sói còn tụi con ơi. ขอยกิงทุกคนยำลูดทุกคนได้แล้วบน้าหางมึงน,นะจับจับกระตมมาลดเฮอขึ้นมาขึ้นมาละอะไรขึ้นมาเอ้ตูมตูมตูม <c ười> นี่โอ้ยงงงง่งงงงงงมงงงงงงีงทุกคนงอ้ยโอ้ทุกคนนะนี่ ปลโคใชน้นี่นี่ระดับ <G ül pore ng> ระดับโลทัวเลยช่องโตแล้วช่องโตแล้วใชไ่ไงเออไปดูหลางต่อไปทุกคนนะโอ้โหเกาะพีเหล yep. อ,อ,อมันเนื้อเงือยูละนะเนี่ยน้าหาเยลูดเลยทุกคนเลยนั่นนี่มึงนู่นนี่ นี่โอ้หโคะงืบมันเนี่ยโะอันนี้มันอยู่พี่โเพดมันอยนู่นาะพี่ตันี่โอ้นี่นี่นี่โอ้โอ,โอแมนมัน,นี่โอทุกคนเอ้ถือเลยถือเลยอะนี่ยุบเลยเทุกคนนะ โตอย่างง่ายนี่ทุกคนนึกว่าโตชอบแข็งแค่เนะมีเนียมมีเนียมเนื้อได้เนื้อได้ตัวนี้รูดละวอแล้วก็รูดเลยทุกคนเลยรูดโชว์ลายเลย เด <ừ. S 2> ี๋ยวตัวนี้เอา,อา,อานาในโกดไม้แล้วไปนียอุ้ยดินยอนมันยังโอ้มันยังวะโอ้มือหลวะทุกคน <c oughs> น่าจะเป็นปลาเย,เยนลาเยนหรือหูวะอุปลาเยนทุกคนเลยตายแล้วน,นี่โอ้หางเอิืมชื้มให้เติมให้เติม ถือเลยถือเลยมานไปเย็นแล้วเด้ตตัวหนึ่งทุกคนเอ้ยบาทนี่โอ้โหพ่อชิดายทุกคนเอ้ยปวดนี่เกือบครึ่งชั่วโมงมันห้องอยู่ถลุมพูกนี่มันไปเย็นตัวหนึ่งแล้วโอ้หมดเกล้งมาอนอีแล้วตัวใหญ่ปะ โอ้ปลาดุ๊กเก่งตุ่มๆมีละโอ้ปลาโคอม่ใหญ่ไปเลยทุกคนเนี่ยแต่เชียงตุ่มๆขนาดเนาะโอ้ที่ชโตแล้วเนาะ4ีโตแล้วเก่งก็ได้สามโตเอาหูอกไม้นี่คือเห็นโน้นๆเยอะทุกคนเนย เน้อเลยโอ้ไปเชีวขึ้นปลอมเลยทุกคนเลยโอ้ส่เบ็ดไปพู้สป,ปูตินี่แหละว, <c oughs> ว้าเด้ <c oughs> ดอมันบดบอรมันใหญ่นไง ไปออเอ้ยเ,ยเยฮ้ยไปชนะไปโอ้เนื้อปลาน้อยทุกคนเลยนะนี่สุดหลายมันมักกุ้งเคยคิดว่าได้แต่กุ้งห้องประเดีหลายเมื่อวานนี่อ้านวะหลุดลางชุดท้ายทุกคนเลยวันนี้ บอคือปลยเนาะอยู่บนเก่้าอันนี้น,น้าชายม้อนลอยๆม่เี้ยมีตะเบ็ดมันก็บกงป่าเลยป่าก็ได้ขี้โตตัวนี้เลยใหญ่เ่ยทุกคนเลยน่าปลูกมะเกงไปได้ขี่โตคือเดียวเพิ่นปั่นเป๊ะเลยทุกคนเลย แต่เลขอันเลขหนึ่งกับเลขห้าทุกคน <laughs> ตัวบิ๊กถึงมาเลยช่องโตนี้โอ้อคือมีปลาดุกตัวหนึ่งคือวะมีคลองปลาดุกโอ้เสดงว่าห้าโตว่เเก่งหา้าโตโคจะสี่โตทุกคนเลยเอาวันนี้ก็มาลุ้นจันเอาทุกคนเลยจัน3ลสามรางอ่าฟู Nó là thế, nhớ chờ bố khử bớt rồi tất cả đấy ngoài nào ta đây có bù đẻng, ôi chín nhọn rồi lệ, đây, nhiều quá. chung mối chơi chết vui, thưa vườn này Bữa thứ Đờ hoài khứ cao à, Làng thì xóng bà này cái sở bộ bên, thưa này mố còn những đi thưa vườn này Mưa Ô, oh, tui thứ tụi con ơi tui cứ tui đi tui Bằng tui tui sòn lào, thư tôi, tôi ơi. làng tui thứ tui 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 mà tui làng tui thái tui này tui tui này tui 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 hao tui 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 không tui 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 đây oh. สงสัยบุมีปลาเย็นทุกคนเลยเห็นจักตัวเ <c oughs> อาเบ็ดเฮากาถือว่าพ่อคุมอยู่ทุกคนเลยพอได้กินก็ถือว่าได้อยู่มาอนอยู่เอาพ่อคุมลูกกูเมย์อยู่แล้ววันนี้ไปมาหา,หหหหหนะายอยู่ให้กินวันนี้นล่มาเถินแล้ววันนี้ทำให้ไหมกระตื่นมาละส,สบายดี้ไหมสบายดีเออก็ตื่นจังโมงอะไรนะ่ะ ใชนะ่ละตื่นชายมาันนี้นะวันเพิ่มมาันนี้มืม้อนี้มูดีวลบุดเฮ้มันนี้วันเสาเารู้วันอทิตย์มาเอ็ดกินปลาได้วันนี้ได้ก็ได้ปเยนมามันนี้มากกว่าปลาเย็นว่ผมเลยเร็ล้วยังครับ ออต่ปานังวันนี้ยังไบอสแต่เขายังไอีกเห็นเอเลรกินละปลาเย็นี่เย็นอเลกินปล่อยเพราะมันตายอะไรละมันตายแล้วปล่อยมันมันั้นอะไร

ก็พอไปกินบอลเฮ็ดงานพวกอีนี่ตัวหนึ่งเป็นเพาจะไปเฮ็ดงานากราวนี้ก็ขังไว้ทุกคนเลยเฮ็ดกินสองตัวแล้ว อาจจะบึงล <ítulo> <irgendw carbono S 2> <imprisoned> ิ่อย่างนี้นะคือหัวเจ้าฮันบัวคือเจ้าตัวน้อยเจ้าญ่ก็ลิงเฮาบานทุกคนเลยจะไปใหม่แลนทลี่ทลี่ะลีไปบึงลี่งนี้ยืนอันข้างขเออหัวสิงไข่โอ้มาข่ามือซองกรลอ คุมเลยใช้ตอนไปเย็นเฮาอจะใช้เปื่อยมาระบบ อ้าวมามามากินยูเทล่ากันพี่ลุกมาลุกมาลุกมากินข้าวกินข้าวนี่มาเด้อทุกคนกินข้าวเดี๋ยวเด้อต้มปลาไหลมาหนิต้มปลาเย็นกับต้มปลาขอใหญ่ตัวหนึ่งส่วนนิพสีใช่ไหมกินข้าวกับปลาเหรอกับปลาปลากใหญ่ Bà bà con nhai lâu lưu, bà nhìn luôn lưu Ôi, lưu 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 luôn luôn bà luôn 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 Bà luôn luôn nha luôn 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 lưu lưu luôn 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 bà luôn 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 ไอ้เจนเน้นๆนี่บริชายขี่เลยได้ทุกคนเลยปอคอยเอาเนื้อปลาเชิญหมุดขี้เด็ดนะถ้าเอาเนื้อขี้กระเดินเชิญนี้สีชัยเนี่ยกินบ่เพาะกินบะเพาะพุงมันนะกินออกมาพุงมันเลยอ่ะตอนนี้แสบทุกคนโอ้พุงปลาขอยแสบชุดเลยวนะเชิญนี่ พอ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 ่ต้องคอยนี่บุจักเนวแซ่บซัยใหม่เนี่เจ้ามันขมกินใจัมักบ่จักก็ไฟเย็นก็ละซาไปหม่ก็มักอยู่เล้ ำโอ้จำเปเล็กคำตาสดทุกคนเอ้ย่มนี้นแยำหนาวยำหนาวลมพัดวุบๆอดู่คำตาสดทุกคน จะค่อยกินมาใส่ไปน่ครับคีมเลยค่ะ าแจ่วมาแมงกะโปุ๊กข้าวนะเวอร์ชนหนักมาสาวแพรไหมสาวไม้ไทยเออสาวไม้ไทยเนาะสาวแพรไหมพวกนี้แม่นบลาส <laughs> าวไม้ไทถนะ<า>จัตติที่นี่นไม่ Kính ra bất tư tư Kính giá bao Kính giá Kính cơm bọc khói nhanh cho bò Bọc khói nhanh phói cho tôm lá Ồ oh. Cầm lưu Cầm lưu ạ Cầm khén cho nè Ồ oh. Mất bọn hành 必ずやろうか。 อวันนี้แกก,กินข้าวกินน้ำแล้วละโอกาสหน้าพื่อละทุกคนเลยไปสิไปเอนแกโตไมมตุ้มเฮานี่สิไปศึกษาไหมเถนะสิไปหาถามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเพิ่นเชิญแนวเลยร์เท่านี้นะเชิญโม้ไปเลยเท่านี้นะสิถามผู้เจ้าผู้แก่เพิ่นเถรนาว่าเพิ่นเชิญไปเลยแน่แล้วกาเชิญแนวเลยเอาไปเลยเชิญมันยังทื่อนะเอ๋อคลิปนี้ก็ฝากไว้ชั่น,นี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพาอก,กันไหมสบายดีคลิปนะน้าพอกันไหม